ปลาไหลเนี่ย อยู่เนี่ยปลาไหลเนี่ยตัวนี้เนี่ย
อยู่เปล่า
เนี่ยมันอยู่เนี่ย
สายอ่ะ
ไอ้มันกินมะเนี่ยถ้าไม่กินอดแดกเลยนะตัวเริ่มเลยนะ
เห็นไหมวะทุกคน รู้เริ่มเลยไม่มีสาย
เอานะลบนะ
เอาไงอ่ะ
เออลบนะ
สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ เกตซ่าพาตะลุยครับทุกคน วันนี้เราทุกคนจะมาพาทุกคนมาลงเบ็ด 13 ตัว ดูซิว่า จะได้ปลากี่ตัว และจะได้ปลาอะไรบ้าง นี่ เบ็ดของเรานะครับทุกคน เบ็ด ต่อด้วยสลิงครับ ต่อสายยาวมากประมาณ2 วา ใช้เหยื่อ ลูกเขียดนะครับ เขียดเราจับมาเมื่อคืน เราไปดูว่า จะได้ปลาหรือเปล่าไปติดตามรับชมกันเลยครับทุกคนไป แล้วเรารอเดี๋ยววันนี้เราไปลงก่อนเดี๋ยวเวลา กลางคืนนะครับถ้ามีเวลาเรากลางคืนสัก3 ทุ่มนะครับเราจะออกมาละกันสักรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยว ถ้ากลางคืนมันกินหมดเลยก็เช้าไม่มีนะครับเราก็จะสรุปปลา ให้ เพื่อนๆได้ดูเลยแต่ถ้าเกิด มันกินตัว2ตัวหรือมันยังไม่กินครับเช้าเราก็จะออกมาละอีกรอบหนึ่งแล้วเราก็จะมาสรุปปลากันตอนเช้านะครับว่า จะได้ปลากี่ตัวเบ็ด13ตัว ไปรอชมกันเลยครับท่าน
ครับทุกคนเบ็ดตัวแรก
ไป
เราก็เทลูกเกดออกมานะครับ เราเลือกตัวใหญ่หน่อย เขียดเราออกหมดเลย หายแล้วเดี๋ยวไม่พอ จับดีแล้วเขียดมันออก มาหมดเลย จะมาอาจจะเป็นการทรมานสัตว์อีกหนึ่งครับผมใช้เหยื่อเขียดตายครับเราก็ดีดหัวมันตาย เกี่ยวปากทะลุเพดานนะครับเหมือนที่เขาเบ็ดปากนะครับ ผมจะอ้อมไปเกี่ยวตูดอีกทีหนึ่ง อยู่ทางนี้นะครับทุกคน ไป เราวางนี่ก่อน ไป ลง ว่ามันจะมีตัวกินไหม เฮ้ย
เลยครับ เลอะมาก ไปหนึ่งตัวแรกลงไปแล้วเรียบร้อย ไปแล้วครับทุกคน กินเปล่า มาทุกคน
เหยื่อหมด เหยื่ออยู่
แล้วทุกคนเราก็มาละเบ็ดกันนะครับ เดี๋ยวนี้กลับมาไวมีเวลา มานากาย เป็นคนละ <coughs> ไม่กิน อันนี้ป่ะ นี่มานี้ บรรยากาศยามค่ำคืนกับเบ็ดชายคอ ตรงไหนวะ โน่น ต้นใจเลย
กิน ไปกินเป๊ะเลย อยู่หรือเปล่า
ถูกป่ะลงไปดิ สายตึงครับสายตึงคน แหวกไปดิ
เบ็ดโหกแล้ว อยู่เปล่า ไม่อยู่
โอ้ไม่อยู่ครับทุกคนสายตึงเป๊ะ สายยาวเนี่ยยังไม่กินไม่อยู่อีกเหรอ เราแหวกไว้ก่อนครับเผื่อ จะโดนอีก ไปเกตออกได้ป่ะ ไป ตามต่อครับทุกคน มีตรงนี้3ตัว
ปลาเลย
นี่ฟาดเลย
เป็น ปลาไหลเนี่ยอยู่เนี่ยปลาไหลเนี่ยตัวนี้เนี่ย
อยู่เปล่า
เนี่ยมันอยู่เนี่ย
สายอะ
ไอ้มันกินมันเนี่ยถ้าไม่กินอดแดกเลยนะตัวมันเริ่มเลยนะ
นี่มาทุกคน ดูเริ่มเลยไม่มีสาย
เอานะลบนะ
เอาไงอะ
เออลบนะ ใส่กระสอบ ไปใส่ไว้ เป็นไงเรา กินไม่อยู่หรอ
กินหลุดทุกคนจับอะไรด้วยมือเปล่า ตัวนี้บอกที่กินหลุดปากมันเจ็บอยู่
เออมันกินหลุดแหละมาเลยมานอนอยู่เนี่ย
มีอะไรรุ่นเยอะครับทุกคนไป เขียนก็จะหมด ไปสิไปลองดูอีก2ตัวครับทุกคนว่าจะได้ตัวหรือเปล่า
จับอะไร
ติดตาม อีก3ตัวครับทุกคน มีรังนกเรื่องบนเนี่ยนกอะไรเนี่ย
นกเขา ทำไปแต่เราไม่ใช่นกเรา
ขอตัววาทุกคน
ลอกไปไหน อยู่บ้า ต้องเบลอยู่เบล
ลงไปสิ ดูนกแล้วคนบีบเนี่ย
อยู่เป็นแล้ว โอ้โห
อยู่บ้าง
มองมาเบอร์อย่าบอกเห็นเลย
อยู่บ้าง
ติดนะ
แหวกวาวนกลม นี่ นี่
อุ้ย
อยู่ป่ะ
เขา ดึงอ่ะ
ทำไม ทำไม
ดึงไม่ได้
ทำไม
แขนสั้น
อะไรอันนี้ดิ
แล้วดึ
ทำไมอ่ะ
งไม่ได้แขนมันสั้นมันติดอยู่ใน
มีปลาป่ะ
ไม่มีเนาะ มันติดอยู่กับต้นไม้อ่ะ
ต้องแหวก
ได้ปะ ฮะ ไปดู
มาใช่ไหม ไปครับสองตัว สองตัว
น้ำขึ้น
นี่ อะไรวะนู่น หลุดมานี่
เฮ้ย มีปลาช่อน ปลาช่อนนะครับทุกคน
ใหญ่ปะใหญ่ไหม
ปลากระส่ง
อะไร
กระส่งนี่
เอาเชือกรถเลย หมายหนึ่งตราหมายหนึ่งตรา ส่งไทย ไป สองแต้มนะครับยามค่ำคืน ยามค่ำคืนเนี่ย อีกตัว โอ้หอยแดก หอยแดกเขียด
ไร
ปลามันต้องออกมันเนี่ยช่องทางปลาออกแค่
อะไรเนี่ย ดูเช้า
รอเช้าอีกรอบนึงครับทุกคน สรุป ให้มาสองตัว ปลาไหลตัวหนึ่งแล้วก็ปลากระส่งตัวหนึ่งนะครับ ไป รอลุ้นตอนเช้าอีกทีครับทุกคน รอลุ้นตอนเช้าอีกทีไปครับ มาแล้วครับกับบรรยากาศยามเช้า วันนี้เช้านี้ฝนตกครับมันก็จะออกมาสายหน่อยนี่มันก็สายแล้ว เราจะออกมาล้าเบ็ดกันว่าเราจะได้ปลากี่ตัวเมื่อคืนเราได้ไป2ตัวนะครับทุกคน เราดูนี้ว่าเช้านี้เราจะได้ปลาหรือเปล่า ไม่กินนะครับตัวแรก เมื่อกี้ก็ยังไม่ได้นะครับกินแต่ว่าไม่ติด นี่ว่านี่ โอ้สายตึงเลยนะ ว่า อ๋อนู่นไม่ติดครับ ปลาอะไร ไอ้ปลาอะไรมากิน มาครับ ใส่อะไรวะสายหย่อนไปแล้ว มีรังนกเขาด้วย ไม่น่าจะกินนะทุกคน อย่างนี้ น้ำเสียเช้า เขียนไม่มีรอยกินเลย ไปครับทุกคน ตัวสุดท้าย พอเราได้ไม่ไป แต่ปลากระส่งไปเมื่อคืน ตัวท้ายครับ มีตัวหรือเปล่า โอ้โหสายย่อนเลย ไม่ให้มีให้เราลุ้นบ้างเลย เฮ้ย ปลากินนะครับทุกคนแต่ว่าติดเปล่าไม่รู้ ไม่ขึ้นด้วย ลากไปพันนะ พันกับบน ไม่รู้ติดหรือเปล่า โอ้ไม่ติดครับ ลากไปก็ไม่ติด ไม่ให้เราลุ้นเลย ไปครับ เช้านี้ก็หมายข้างคลาง เช้านี้ไป10เบ็ดเหลือ11ตัวครับไม่ ได้ตัวเลย แต่มาเมื่อคืน2ตัวครับแต่ว่าก็ไม่แห้วนะครับ ผลงานเบ็ดแค่13ตัวนะครับไป แต่ผมไม่ให้ดูปลาทีนึง ไปครับไปครับเราก็จะมาดูปลากันเนี่ยเอาน้ำออกหน่อย นี่ครับ สงกับปลาไหลนะครับทุกคนเนี่ย เดี๋ยวนะมันหน่อย เอ๊ะอะไร นี่ครับลา นี่ครับ อะ ได้มาคืนอย่างเดียวมันเช้าไม่ได้ สรุป เราก็ได้มา2ตัวนะครับเบ็ด13ตัว แล้วก็ไม่แห้วนะครับทุกคน อย่าลืม เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวเอาใหม่เจอแรงไว้แล้วดีเบ็ดเราน่าจะใหญ่เกินไป ไปครับคลิปนี้ฝากไว้นะครับ อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเกตซ่าพาตะลุย หน้าเราจะพาไปลงอะไรนะครับหรือว่าเราจะไปทำอะไรรอติดตามรับชม ต่อไปครับ ไปครับทุกคนบาย